ความรู้สึกของเขาเวลานี้มีความจริงจังจริงใจกับคุณมากไหม มีความจริงจังจริงใจคุณมากแค่ไหน เรามาดูพลังงานไพ่กันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะเขามีความจริงจังจริงใจกับคุณไหม คนคนนี้ของคุณ เราดูความรู้สึกของเขาเวลานี้ เขามีความจริงจังกับคุณไหม เขามีความจริงใจกับคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวม เขารู้สึกจริงใจกับคุณไหม คนคนนี้ของคุณ เรามาดูพลังงานไพ่กันนะ ห้าใบนะ คนคนนี้ของคุณมีความจริงใจไหม ความรู้สึกของเขาเวลานี้ Eight of Pentacles ชาวธาตุดินใต้สำรับ เวลานี้เขาหนักอกหนักใจมากคนคนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา มีความคิดหนักอกหนักใจมากคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสองใบ คนนี้เป็นคนมองการไกลนะ คนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะ รักใครรักจริงนะคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้มีความจริงจังจริงใจกับคุณมากๆคนคนนี้ Eight of Swords เขาจริงจังกับคุณมากมาย คนคนนี้พลังงานไพ่ดีมากๆ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนนี้จริงจังจริงใจกับคุณแน่นอนนะคนคนนี้ ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาจะไม่โอเคกับคุณ ถึงแม้ที่ผ่านมาคุณสองคนอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน คุณสองคนอาจจะห่างออกจากกันที่ผ่านมาใช่ไหม แต่เวลานี้เขามีความจริงจังจริงใจกับคุณมากๆคนคนนี้ ที่ผ่านมาคุณเหมือนเดินออกจากกัน ที่ผ่านมาคุณเหมือนอยู่ห่างไกลกัน เขาคิดมากเวลานี้ เขาคิดถึงเรื่องราวของคุณที่ผ่านมา เขาคิด เขาคิดทบทวน เขาคิดต่างๆนานา ความรู้สึกของเขาเวลานี้ เขารู้สึกคิดถึงคุณ รู้สึกจริงจังจริงใจกับคุณมากๆคนคนนี้ เรามาขยายไพ่กันนะ เขารู้สึกดีกับคุณนะ เขารู้สึกมีความจริงจังจริงใจกับคุณมากๆ Eight of Swords เขาคิดถึงคุณคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณหนักมากนะ ถึงแม้ที่ผ่านมาคุณสองคนจะไม่โอเคกัน แต่เวลานี้เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงทุกอย่างที่ผ่านมากับคุณ เขามีความจริงจังกับคุณมากๆคนคนนี้ คุณเป็นคนมีค่าสำหรับเขามากมายนะ Eight of Pentacles เขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ เขาทุ่มเททั้งกายทั้งใจเพื่อคุณนะคนคนนี้ เขามีความจริงจังจริงใจคุณมากๆแล้ว เขาอยากจะมาเติมเต็มให้คุณ เขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้คุณนะคนคนนี้ Ten of Pentacles เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณนะเขามีความจริงจังจริงใจทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนะคนคนนี้ เขารักคุณนะ เขาทุ่มเทกับคุณทุกสิ่งอย่างคนคนนี้